สวัสดีตอนนี้มาย่างห้างแฟชั่นไอแลนด์เนาะโอ้ยเบิ่งเนี่ย งามคักจังวะ ดี ได้โอกาสมาย่างเบิ่ง โทรศัพท์เนาะพี่น้องงามแฮงยังวะ เพิ่นนะ เดี๋ยวพาย่างเบิ่ง นักเข้าเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามค่ะ สวยงามมากเลย มาเด้อพี่น้องมา เสาร์อาทิตย์ก็มานั่งพักผ่อนหย่อนใจเพิ่นนะงามงาม งามแฮงยังวะเพิ่นนะ เอาพี่น้อง เพิ่นนะ โอ้ยสวยงาม มากับยายนี่แน่ งามยายดูดิเห็นนะ โอ้งามมาก เอาพักผ่อนหย่อนใจพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นปะ สวยมาก เนาะ แล้วฟังมึงข้าว งาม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  สวยงาม ให้ภาพบรรยายเนาะพี่น้อง พี่นะ ยายไปนั่งนู้น นู่นนั่งตรงใกล้ๆเนี่ยหรือยืนใกล้ๆนี่ก็ได้ หนึ่งสองเดี๋ยวนะแป๊บนึง หนึ่งสอง นี่ นี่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  ปีกผีเสื้อเนี่ย ยืนตรงกลางดิ ยืนตรงกลางแล้วหันหน้ามาเออนั่นแหละ หนึ่งสอง เบิ่งภาพเอาเด้อพี่น้อง งามแฮงเลยวะ นี่มีโอกาสเนาะอีหล่าบ่ได้ไปเบิ่งอีหล่าบ่ได้ไปหาอีหล่ามันไกล ก็เลยมาเบิ่งโทรศัพท์อีกเครื่องหนึง สวยมาก ก็ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่นะ ยาย ดอกไม้สีขาว ไม่เป็นไร ถือก็ไม่สวยดิลูก หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง โอ้ย งาม โอ้ย สวยมากเลย ไป เดินก็ได้ ไป เดินมา โอ้ เขามีงานดอกไม้อะไรสักอย่างนี่แหละ มา สวยงามพี่น้อง สวยงาม สวยมาก ไป งามมากเลย พี่น้องออกมาแล้ว ออกมาแล้วก็สิมืดจักหน่อยเนาะ ไปทอดอีหล่าก็อดเอา ก็เลยได้มาหาซื้อโทรศัพท์ เพราะว่าเครื่องหนึ่งมันก็ภาพชัดคมอยู่ แต่ลำโพงมันแตกพี่น้อง ข้อยก็เลยมาเบิ่งอีกเครื่องหนึ่ง ฮอดแล้ว ได้ราคาบ่ปานใดดอก ไป เมือบ้านหาหยังกินตัวบาด มาแฟชั่นไอแลนด์นี่ ว่าสิไปเบิ่งลำเพลินโชว์อยู่คลองหลวง ก็สิได้ก็ละ คือสิบ่ได้ไปแล้วล่ะ มืดเด้อพี่น้องเอ้ย มืดจักคราว ตอนนี้กำลังย่างไปลานจอดรถ มันก็สิมืดแน่เนาะ มา ฮอดรถแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงเด้อพี่น้อง มาถึงร้านแล้ว พี่น้องมาฮอดบ้านแล้วเนี่ย มากินจิ้มจุ่มแถวบ้านเนาะ ก็ยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้เนาะ โอกาสหน้าจะถ่ายให้ดูใหม่ ก็สวัสดีค่ะ